สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมมา รีวิวตัว Apple ที วี เอาไว้ดูหนังดูซีรีส์ให้ดูนะครับ มีคนถามมาหลายคนอยู่ ก็เลยอัดคลิปไว้เลย นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ให้คนอื่นด้วย เอ่ออันนี้จะเป็น Apple ที วี นะครับ ติดตั้งก็จะต้องมี ระบบ แลน หรือ Wireless นะครับ แล้วก็มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ที่จะใช้งานนะครับ ทีวีก็ต้องมี เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะครับ คราวนี้ก็ต่อเข้าระบบ network ของเราเนี่ยแหละ ให้ต่อเข้า network แล้วก็เป็นต่อเดียวกับพวก iPhone iPad นะครับ เป็น Wireless เชื่อมด้วย Wireless นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้หน้าจอของ Apple ที วี ถ้าเปิดมาอันนี้มัน save screen อยู่ นะ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ต่อช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ให้ถูกนะครับ แล้วก็เปิดช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ คราวนี้เวลาผมดูซีรีส์เนี่ย ของผมจะมีแอปที่ซื้อมานะครับ เป็นของซีรีส์ไนน์ กับซีรีส์แปด ซีรีส์ไนน์นี่เป็นซีรีส์ฝรั่ง แล้วก็ซีรีส์แปดนี่เป็นซีรีส์เกาหลี นะ มาดู เรื่องมาดูสักเรื่องหนึ่งนะครับ มันก็ อัปเดตก็โอเคนะครับ โปรแกรมนี้ใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับ เลือกมาสักเรื่องหนึ่ง แล้วก็ให้มันเล่น ครับ ขยายหน้าจอมันสักนิดหนึ่ง นี่มันก็จะเล่นใน iPhone นะครับ แต่คราวนี้มันจะมีตัวนี้ขึ้นครับ จะเห็นสัญลักษณ์ตัวนี้ เห็นไหมครับ อ่า เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของ AirPlay นะครับ ที่เอาไว้เราลิงก์เข้ากับ Apple ที วี เวลาเราจะลิงก์นี่เราก็กดตัวนี้เลยนะครับ อ่า มันก็จะมีให้เลือกนะครับ ว่าแสดงที่ผลที่ไหนนะครับ Apple ที วี ผมไม่ผมมีสองตัว ผมไว้ในห้องนอนแล้วก็ห้องรับแขกนะครับ อ่า ถ้าเราตอนนี้อยู่ในห้องนอนก็เลือกห้องนอนปุ๊บ เบดรูมอย่างนี้ปุ๊บ หน้าจอ iPhone จะขึ้นอย่างนี้ พอหน้าจอของทีวีมันก็จะเริ่มโหลด
Jeremiah Blackthorn has no right to his fortune.
อย่าง นี้เลย นะครับ
The Crusoes are the true heirs.
ค่อนข้างสะดวกผมชอบมากนะครับ ก็เลย
Kill a savage first.
ช่วงนี้ก็เลยติดซีรีส์ติดหนังบ่อย อ่า แล้วกด stop ปึ๊บ ตัวนั้นก็หยุดเหมือนกัน อ่า โอเค อ่า โอเค ก็ stop อ่า แล้วก็ถ้าเกิด
I'm here for Susanna Crusoe.
กอไปกอกลับ อันนี้จากเน็ตเลยนะครับ ออนไลน์เลยไม่ใช่จาก นั่นเลย นี่นี่ผมเลื่อนไปเลย ตึ๊บ อย่างนี้นะครับ
Robinson!
เล่นได้ทันที ถ้าเน็ตเร็วพอนะครับ
And our philosophy is
ถ้า สามจี อะไรเร็วพอก็ก็พอได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ใช้ Wi-Fi น่าจะสะดวกกว่า
whatever they get.
แล้วก็เน็ตบ้านนะครับ อ่า คราวนี้ผมเปลี่ยนไป อ่า ผมเลือกใหม่ คราวนี้ไปแสดงผลที่ Living Room มั่งนะครับ ก็ไปดูกัน คราวนี้ก็ Living Room ก็แสดงต่อเลยผล เหมือนกัน ทุกอย่าง ครับ ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ อ่าปึ๊บ โอเค คราวนี้เดี๋ยวปิดไปก่อน เหมือนกันซีรีส์ไนน์ซีรีส์เอทไปเลือกดูเอานะครับ แล้วคราวนี้มาดูบนผลบนเว็บเพราะการแสดงผลบนเว็บนี่ยากมาก ต้องดูเว็บเฉพาะที่มันนั่นมีนะครับ ซึ่งอันนี้ผมเลือกไว้เรื่องหนึ่งนะครับ ที่พอจะแสดงผลในนี้ได้ เลือกปุ๊บมันก็ขึ้นอย่างนี้เหมือนกัน นะครับ รูปตะกี้ถ้าเกิดเราเลือก Living Room ไว้แล้วมันก็จะขึ้นเลย นะครับ นี่แสดงผลบนเว็บ จากเว็บไซต์ เหมือนกันครับ อ่ะ สมมุติเรากอไปอีกจึ๊กจึ๊กจึ๊ก
ถ้ามีใครเห็นคุณคือแปรสถานเดียว
ประมาณนี้นะครับ อืม อ่ะ เปลี่ยนอีก เปลี่ยนเข้าไปเข้าห้องนอน ปึ๊บ อย่างนี้เราก็กด มันก็แสดงต่อเลย เดี๋ยวดูความไหลลื่นมันสักพักหนึ่งนะครับ เน็ตดีๆดูไหลลื่นเลยครับ ระดับเน็ตดี
กับดักได้ผลเกินไปไหม รถสปอร์ตหรูพังเสียหายหมด
โอเคครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ไอตัว Apple ที วี นี่ก็ความจริงที่ Apple Store ไม่มีขายนะครับ ต้องไปหาซื้อเอานะครับ ลองเสิร์ชหาดูนะครับ โอเค ขอบคุณครับ